จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย มีพรมแดนเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เทศบาลนครเชียงรายมีพื้นที่ในความรับผิดชอบ จากความมุ่งมั่นของผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายที่ต้องการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ดังวิสัยทัศน์นครเชียงราย เมืองน่าอยู่ นครแห่งความสุข เชียงรายมีความหลากหลายของการเรียนรู้ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้อนุรักษ์ที่ยังคงอัตลักษณ์ของความเป็นเชียงราย เมืองแห่งศิลปวัฒนธรรม เมืองแห่งศิลปินเอาไว้ จึงมีการกำหนดนโยบายในการส่งเสริมด้านการศึกษา การเรียนรู้ในทุกเพศทุกวัย รวมถึงพระสงฆ์สามเณรในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อมุ่งสู่เมืองแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โดยเทศบาลนครเชียงราย ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดมีความมุ่งมั่นสูงสุด ที่จะให้เยาวชนทุกคนเป็นคนเก่งและคนดี ดังแนวคิดที่ว่า การศึกษาคือกุญแจแห่งการพัฒนา S Learned เทศบาลนครเชียงรายให้ความสำคัญในการดูแลพัฒนาผู้สูงอายุผู้พิการ จึงได้มีนโยบายจัดตั้งมหาวิทยาลัยวัยที่ สาม นครเชียงราย และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและต่อยอดในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อีก ห้า แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ หกสิบห้า ชุมชน เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิตของทุกเพศทุกวัยในทุกๆด้าน และอีกสิ่งที่เทศบาลนครเชียงรายให้ความสำคัญ นั่นคือการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ ป่ากลางเมืองที่มีชื่อคีรีชัยยามะ ตั้งอยู่ชุมชนดอยสะเก็นซึ่งเป็นศูนย์รวมการเรียนรู้ในทุกด้านนำไปสู่การพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนต่อไป